ในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของธุรกิจกันครับ ตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งไปจนถึงช่วงสุดท้าย โดยจะมองผ่านเลนส์ของนักลงทุนนะครับ ซึ่งเราจะใช้กรอบแนวคิดของศาสตราจารย์แอสวัตดาโมดารัน มาเป็นแนวทางครับ คือธุรกิจก็ไม่ต่างจากคนเราเท่าไหร่หรอกครับ มันมีช่วงเวลาของการเกิด เติบโต แล้วก็ร่วงโรยไปเหมือนกัน ซึ่งการที่เราเข้าใจว่าบริษัทที่เราสนใจเนี่ยอยู่ใน stage ไหนของชีวิต มันสำคัญมากๆเลยนะครับในการตัดสินใจลงทุนให้เฉียบขาด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ โอเคครับ เราจะไปดูกันทีละ step เลยนะครับ กับ สี่ ช่วงชีวิตสำคัญที่แทบทุกบริษัทต้องเจอ มาเริ่มกันที่เฟสแรกเลยครับ ช่วงสตาร์ทอัพ เป็นจุดที่ไอเดียดีๆ ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่บอกเลยว่าความท้าทายที่ใหญ่หลวงที่สุดของช่วงนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้รอด พอพูดถึงสตาร์ทอัพ หลายคนอาจจะนึกภาพหนุ่มสาวไฟแรงในโรงรถใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าข้อมูลจาก Harvard Business School บอกว่า จริง ๆ แล้วผู้ก่อตั้งส่วนใหญ่มักจะเป็นวัยกลางคนซะมากกว่า เหตุผลก็เพราะว่าประสบการณ์และเงินทุนเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ในช่วงเริ่มต้นนั่นเองครับ และความท้าทายที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในตัวเลขนี้เลยครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราที่ธุรกิจใหม่ ๆ ไปไม่รอดภายใน สิบห้า ปีแรก โอ้โห เป็นตัวเลขที่บอกได้เลยว่า สมรภูมินี้มันโหดร้ายขนาดไหน แล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้บริษัทล้มเหลวเยอะขนาดนี้ ก็มาจากสิ่งที่เรียกว่า cash burn หรือการเผาเงินนี่แหละครับ พูดง่ายๆก็คือสตาร์ทอัพเนี่ยยังไม่มีรายรับเข้ามา แต่มีแต่รายจ่ายที่ต้องใช้เพื่อสร้างธุรกิจให้โตเร็วที่สุด เงินที่เอามาใช้ก็มาจากนักลงทุนอย่างพวก Venture Capital หรือ วี ซี ที่เข้ามาให้เงินทุน แลกกับการได้หุ้นของบริษัทไป เอาละครับ หลังจากที่ดิ้นรนจนรอดตายมาได้แล้ว step ต่อไปก็คือการสร้างธุรกิจให้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้น เข้าสู่ช่วงไต่เต้าแล้วครับ ในช่วงนี้เองครับ ที่มักจะเกิดปัญหาคลาสสิกที่เรียกว่า Founder's Dilemma หรือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้ก่อตั้ง มันคือทางสองแพร่งที่ว่าจะยังกุมอำนาจทุกอย่างไว้กับตัวเอง หรือจะยอมปล่อยมือแล้วดึงมืออาชีพเก่งๆ เข้ามาช่วยบริหารเพื่อให้บริษัทไปได้ไกลกว่าเดิม เพื่อให้บริษัทโตได้เนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้เงินทุนเพิ่มครับ การระดมทุนรอบแรก ๆ ที่เรียกว่า Seed Round เนี่ยผู้ก่อตั้งก็ยังเป็นเจ้าของสัดส่วนใหญ่ที่สุดอยู่ แต่พอมีการระดมทุนรอบใหม่ ๆ เข้ามาอย่าง Series A สังเกตไหมคะว่า สัดส่วนความเป็นเจ้าของของผู้ก่อตั้งลดลงไปเยอะเลย เมื่อมีเงินทุนใหม่เข้ามาเพิ่มคำถามคือ แล้วทำไมเขายอมล่ะ คำตอบก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะนักลงทุนกลุ่มแรก ๆ รวมถึงพนักงานที่มีหุ้นอยู่เนี่ย เขาก็อยากจะเปลี่ยนหุ้นในมือให้กลายเป็นเงินสดที่จับต้องได้ใช่ไหมครับ นี่เลยเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ทำให้บริษัทต้องพยายามไปให้ถึงฝั่งฝัน นั่นก็คือการทำ ไอ พี โอ หรือการเข้าตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง หลังจากที่โตแบบก้าวกระโดดมาพักใหญ่ ๆ ในที่สุด บริษัทก็จะเดินทางมาถึงช่วงที่เรียกว่าอิ่มตัวหรือช่วง maturity ครับ และพอมาถึงจุดนี้บอกได้เลยว่า กติกาการเล่นเปลี่ยนไปหมดเลย ประเด็นสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยน mindset เลยครับ จากที่เคยเล่นเกมรุก คือเน้นโตอย่างเดียว บุกตลาดใหม่ๆ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาเล่นเกมรับแล้วครับ คือหันมาปกป้องส่วนแบ่งตลาดที่มีอยู่ แล้วก็โฟกัสที่การทำกำไรให้ได้มากที่สุด สำหรับบริษัทที่ทำได้สำเร็จนะครับ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงเวลาทอง หรือ sweet spot เลยก็ว่าได้ คือการเติบโตอาจจะช้าลง แต่กำไรดีมาก กระแสเงินสดแข็งแกร่ง แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็มาพร้อมกับความท้าทายชุดใหม่เหมือนกัน และความท้าทายที่น่ากลัวที่สุดก็คือคำคำนี้เลยครับ ความเฉื่อยหรือ inertia มันคือกับดักของความสำเร็จครับ คือการที่บริษัทยึดติดกับวิธีการเดิมๆ ที่เคยทำให้ประสบความสำเร็จในอดีต จนไม่ยอมปรับตัว แม้ว่าโลกข้างนอกจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม และแล้วก็มาถึงบทสุดท้ายครับ ไม่ว่าบริษัทจะเคยยิ่งใหญ่เกรียงไกลแค่ไหน สุดท้ายแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาแห่งความถดถอย หรือช่วง decline คือช่วงขาลงเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าปีนี้แย่แล้วจบนะคะ แต่มันเป็น pattern ที่ค่อยๆ เกิดขึ้นในระยะยาว สัญญาณจะเริ่มจากการเติบโตของรายได้ที่ชะงักงัน จากนั้นกำไรก็จะเริ่มลดลง จนในที่สุดรายได้ก็หดตัวอย่างต่อเนื่องเลย พอมาถึงจุดนี้ ประเภทของนักลงทุนที่เข้ามาสนใจก็จะเปลี่ยนหน้าไปเลยครับ จะไม่ใช่กลุ่มที่มองหาการเติบโตอีกต่อไป แต่จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า activist ที่เข้ามาเพื่อหาทางเปลี่ยนบริษัท หรือไม่ก็กลุ่มที่เข้ามาเพื่อเก็งกำไรจากสินทรัพย์ที่เหลืออยู่ของบริษัทเลย ดังนั้นพอเราเห็นภาพวงจรชีวิตทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ข้อคิดสำคัญสำหรับนักลงทุนก็คือ การที่เราแยกแยะได้ว่า บริษัทที่เราถือนั้นอยู่ในช่วงไหนของชีวิต จะทำให้เราเข้าใจทั้งความเสี่ยง โอกาส และสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีขึ้นมากๆเลยครับ ลองกลับไปเปิดพอร์ตดูนะครับว่า หุ้นของเราตอนนี้อยู่ในช่วงไหนกันบ้าง เราหวังว่าการวิเคราะห์ในครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นตอนที่ สาม แล้วในซีรีส์ Corporate Life Cycle จะให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดติดตามและกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ และแน่นอนว่าอย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปในซีรีส์นี้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ